ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกับผมช่างหยัดนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู การไล่ 2T ก่อนใช้งานเครื่องนะครับแล้วก็สตาร์ท warm เครื่องNSR ตากลมลูกค้าจากใต้ ด้วยนะครับแล้วก็เช็คน้ำดันเช็ครอยรั่วต่างๆ เพราะว่า ก่อนจะส่งกลับนะครับ ก็ต้องเช็ครายละเอียดก่อนนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทไปเมื่อวานแล้วแหละครับก็ประมาณสัก ชั่วโมง ครับ แต่เมื่อวานยังไม่ได้ไล่ 2T ใช้น้ำมันที่ผสม 2T เติมรันเครื่องไปก่อนนะครับวันนี้ก็จะไล่ 2T ไปด้วยนะครับ สายวัดรอบไม่ได้ใส่ นะครับเพราะว่า จะได้รื้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ อย่าดูโครงนะเพราะว่าโครงนี่มัน เป็นโครงกับผมเอาไว้ทดสอบนะครับ เป็นเครื่อง NSR ตากลมนะครับก็มีพวกเสื้อก็มีรอยนู่นนี่นั่นเดี๋ยว ก่อนส่งกลับผมจะ เก็บสีรอยตรงนี้ให้นะครับส่วนฝาเครื่องนี่ทำใหม่นะครับ ทำใหม่ซ้ายขวานะครับ แกนสเตอร์เปลี่ยนใหม่ ครับแกนสเตอร์ ปั๊ม 2T เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ก้านสูบ นะครับลูกสูบแหวนสลักกิ๊บล็อก ซีลทุกตัวลูกปืนข้างข้อ ครับแผ่นคลัตช์ ครับก็หลายอย่างคราวนี้จูน คาบูเคเหลี่ยม30มิลนะครับ จูน95เบนซิน95หรือแก๊ส95นะครับได้แค่2อย่างนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าใส่หม้อกรองก็จูนแบบใส่หม้อกรองให้นะครับ ครับ อันนี้เป็นสาย 2T นะครับ อันนี้ สายออกนะครับท่อออก สายเอานะครับไปเข้าที่คาบู คาบูเป็นคาบูเคเหลี่ยม30มิลนะครับมันจะไม่มีรู 2T นะครับ ก็ทำการเจาะ ครับนี่เจาะฝังตรงนี้นะครับ ฝังหางปลาเล็ก เสียบสาย 2T นะครับผมก็เจาะ ฝังเข้าไปนะ หม้อน้ำ เติมน้ำเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเช็คน้ำดันด้วย ก็เป็นนี่เป็นสายไฟ ครับสายไฟง่ายๆ ผมทำไว้ เทสเครื่องนะครับ กล่องไฟฟิวส์ครับตัวชาร์จต่างๆแบตเตอรี่โอเคครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ อะไรเปลี่ยนเยอะหลายอย่างนะครับจำไม่หมดนะครับเดี๋ยวต้องดูในบิลรายการอะไร นะครับแล้วก็อะไรเก่าผมก็จะส่งกลับ ให้เจ้าของด้วยให้หมดนะครับ พวกน็อต นี่ผมเปลี่ยนใหม่นะครับน็อตตัวเมียนี่เพราะว่าตัวเดิมมัน เยินหมดแล้วนะครับ ใบวาล์วไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวค่อยไปใส่ ทีหลังนะครับ ก็สตาร์ทเครื่อง run ไปก่อน ครับ ซีลตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะถอดออกมา ขัดใบวาล์วเจียใบวาล์วนะครับเพราะว่า เขม่าเยอะมันจะติดแหวนนะครับ ครับสีเครื่องทำใหม่ปั๊มนี้เปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่าตัวเดิมทำไมต้องเปลี่ยนเพราะว่าตัวเดิมขาดน้ำมันไปนานนะครับ ลูกค้าไม่ได้เติมน้ำมันผ่าน ใส่ถังทูทีนานนะครับ แล้วก็ใช้วิธีผสมถังเอาแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ถอด นะปั๊มไม่ได้ถอดเสียบไว้ตลอดมันขาดน้ำมันมัน พังนะครับเกลียวคมหมดแล้วผมล้างดูนะครับ โอเคประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ ครับ off run เปิดนะครับ สตาร์ทนะครับ สายหลวมนะครับเอาใหม่ ผมต่อตรงเอานะครับ โอเค ต่อใหม่แล้วนะครับ มันหลวมโอเคเริ่มกันเลยครับ เสียงคาบูจะดังหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ใส่หม้อกรองนะครับ ครับ นี่ครับไล่ทูทีต้องให้เต็มสายนะครับไม่มีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ให้เต็มสายจนถึงปลายที่เข้าไปที่คาบูเลยนะครับ วิธีไล่ของผมไล่ง่ายๆนะครับก็คือเติมน้ำมันลง ถังทูทีให้เรียบร้อยล้าง กรองทูทีอะไรเรียบร้อยนะครับก็ใช้สายที่มองเห็นข้างในจะดีมากนะ จะได้เห็นฟองอากาศแล้วก็ไล่นะครับเดินเบาไว้แล้วก็ ตัวนี้ ตัวปั๊มทูทีนี่ดึงตัวนี้ขึ้นให้สุดนะ ดึงแช่ไว้แบบนี้เลย ให้น้ำมันทูทีมันนี่ครับมันยังมีฟองอากาศอยู่เห็นไหมครับ ต้องไม่ให้มันมีนะครับต้องไล่จนหมด ครับ อันนี้ดึงขึ้นมาไว้แบบนี้จนสุดเลยแล้วก็ติดเดินเบาไว้นะครับไม่ต้องเร่งนะครับ ดึงขึ้นไว้จนสุด ครับอันนี้วิธีไล่แบบของผมนะครับส่วนช่างท่านอื่นก็อาจจะมีวิธีไล่ของเขา ตอนผมประกอบเครื่องผมจะหยอดน้ำมัน 2T เข้าไปในห้องแคร้งไว้ก่อนนะครับ ให้มันชุ่มเลยนะครับ ให้มันชุ่ม นะครับเพราะว่าป้องกันการสึกหรอการสตาร์ทครั้งแรกน้ำตัวนี้น้ำมันเราไล่ไปมันยังขึ้นไปไม่ถึงนะครับ เราต้องไล่แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ไล่นี่ฟองอากาศหรือ 2T จ่ายไม่พอยิ่งเครื่องทำใหม่มันจะฟิตนะครับ มีโอกาสลูกติดลูกเบรกได้นะครับ เราต้องไล่ให้ดี เสียงจะดังหน่อยเพราะว่าท่อขันไม่สนิทนะครับ ขันคร่าวๆก่อนเพราะว่ายังไงก็ต้องได้ถอดนะครับ อันนี้ก็คือรันเครื่องเช็คเก็บรายละเอียดก่อนจะส่งกลับนะครับ สายวัดรอบไม่ได้ใส่นะครับ แต่หมุนปกตินะครับ ซีลปั๊มน้ำซีลแกนปั๊มน้ำซีลทุกตัวเปลี่ยนใหม่หมดครับ รอบนอกก็จะรอบนอกนี่ก็ใช้ของเกรด A นะครับ ส่วนไส้กลางใช้ของแท้นะครับเพราะว่าตามงบนะครับจัดให้ตามงบ ข้างในผมจะเน้นแท้เพราะว่ามันเปลี่ยนยากนะครับ ส่วน รอบนอกมันเปลี่ยนง่ายก็จะใช้ของเทียมเกรด A นะครับ ประมาณนี้สีฝาแข้งนี่ทำใหม่ทั้งสองข้างนะครับ เกียร์เช็คแล้วเข้าได้1 2 3 4 5 6เข้าได้ครบนะครับ คลัตช์ปกติ เสียงเครื่องประมาณนี้ครับเงียบ ครับเงียบครับคันนี้เขาใส่วาล์วมือนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่อันนี้ให้ไป เดี๋ยวเจ้าของรถก็ใส่เองนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็ให้โทรกลับมาหาผมได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธี ประมาณนี้ครับ เนี่ย ต้องไม่มีฟองอากาศนะครับ น้ำ นิ่งครับไม่ดัน น้ำวนดีครับหม้อน้ำ ร้อนเท่ากันทั่วทั้งหม้อน้ำ ขออนุญาตไม่เร่งเครื่องนะครับเพราะว่าจะติดรันอินไปก่อน โอเคผมจะติดเครื่องทิ้งไว้นะครับ รันอินไว้ ครับเดี๋ยวดูความร้อน ขึ้นนิดเดียวเพราะว่าไม่ได้วิ่งไปไหน ก็ผมจะสตาร์ท run เครื่องไว้นะครับ run จนแน่ใจนะครับก็จะปลดลง ครับ คันนี้ไม่ได้ทำ step วิ่ง step ซิ่งนะครับก็เลยไม่ได้เอาขึ้นลอง เอาขึ้นขี่ test นะครับคันนี้ทำ step เดิม ครับ step เดิมแต่มีคาบูนะครับ มีคาบู ก็วิ่งครับถามว่าวิ่งไหมก็วิ่งนะครับ แต่มันก็จะสู้รถที่เรา modify ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือรถทำเครื่อง step เดิมก็เลยไม่ได้เอาขึ้น test ไม่ได้ส่งความเร็วอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะจูน เหลือเก็บรายละเอียดจูนครับจูนเดี๋ยวเปลี่ยนนมหนูเพราะว่านมหนู เล็กไป นมหนูหลักเล็กไปนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวโอเคนะครับ ก็สำหรับผมช่างหยัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่าน FC พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิป เข้ามาติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับผมช่างหยัดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ